ตรงเนี้ยมันอยู่นอกประเทศมันไม่อยู่นอกราชอาณาจักรเราจะบังคับใช้กฎหมายไทยยังไงได้
คือหมายถึงไอ้ตัวเหมืองที่เหมือง
นะ
rare earth ที่เกิด
ใช่
คือมันเราน่าจะไปใช้บังคับเขาไม่ได้ในเชิงของกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
นะ
ถ้าจะมีก็จะอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศ
ไม่สูง
แต่ประเด็นเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศมันก็ยังมีข้อท้าทายอยู่เพราะว่าในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยังไม่ได้รวมถึง ตอนนี้ที่เราทำได้อยู่ก็คือว่าถ้าเราสามารถติดตามห่วงโซ่อุปทานได้ว่ามีบริษัทไทย เข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนตรงนั้นเนี่ย อันนี้แหละน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ใช้กฎหมายไทยได้ เช่น ถ้าเราพบว่า <coughs> มีบริษัทไทยไปลงทุนทำเหมืองที่ในพม่านะคะ เราสามารถที่จะฟ้องในประเทศไทยได้ โดยเอาบริษัทนั้นเนี่ยมาขึ้นศาลในประเทศไทยได้ อันนี้อันที่หนึ่ง <coughs> อันที่สอง ในคดีอาญาเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่ามันมีผลกระทบ แม้ว่าจะเกิดนอกราชอาณาจักร แต่มีผลกระทบมาถึงในราชอาณาจักร แล้วมันมีความผิดทางอาญา ก็สามารถฟ้องคดีอาญาในประเทศไทยได้ ปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเรายังหาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ว่าใครเป็นคน ทำเหมืองหรือเป็นเจ้าของเหมือง มันก็เลยใช้วิธีเราต้องมาใช้ป้องกันในกลไกที่เราพยายามทำกันอยู่ ก็คืออย่างที่ครูติว่าค่ะ ถ้าเขื่อนเนี้ยเขื่อนปากแบงสร้างขึ้นมันจะกลายเป็นตัวดัก กลายเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วมันจะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำพิษ ซึ่งมันมีสถานการณ์ อยู่ในหลายประเทศที่ไม่ใช่ในภูมิภาคนี้นะคะ ประเทศทางละตินอเมริกาเนี่ยมีผลกระทบแบบนี้อยู่ แล้วเขาก็หาทางป้องกันหรือแก้ไขยังไม่ได้เลย ยัง suffer กันอยู่มาก เราไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกที่เราคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับเรื่องเขื่อนปากแบงเนี่ย